บะหมี่เหลืองน่ากินไหม บะหมี่วันนี้ทานบะหมี่เหลืองนะคะ วันนี้ทานบะหมี่เหลือง น่ากินไหม แบบ เลย เร็วจัง บะหมี่วันนี้ทานบะหมี่เหลืองนะคะ วันนี้ทานบะหมี่เหลือง เตี๋ยวไก่มะระอีกแล้วจ้า วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอีกแล้วค่ะ จะให้น้อง ก็จะใส่ผักลงไปก่อน ก็ใส่ผักลงไปค่ะ ใส่ผักลงไป ใส่น้ำลงไปค่ะ40 บาทค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน มื้อเที่ยงค่ะ แล้วเราค่อยจะใส่อันนี้ลงไป น่อง ทานมื้อเที่ยงกันค่ะทุกคน วันนี้เพิ่งไปซื้อมาค่ะ วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยว เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำซุปใช่ไหมคะทุกคน เร็วจัง เปรี้ยว ไม่ชอบกินเปรี้ยว น่ากินไหม วันนี้กินบะหมี่เหลือง วันนี้กินบะหมี่เหลืองค่ะ น่ากินไหม เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่ใส่ทั้งซองเลยนะ น่ากินไหม เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่ใส่ทั้งซองเลยนะ น่องไก่ ไม่รู้ น้ำตาลใส่ทั้งซองเลย พริกป่นก็ใส่ทั้งซองเหมือนกัน พริกป่นแล้วก็ใส่ทั้งซองเหมือนกันค่ะ เขามีแถมพริกมาให้ด้วยนะ มีแถมพริกมาให้อีกแต่ไม่เอาอ่ะเผ็ดเกิน น้ำส้มไม่ใส่เป็นคนไม่กิน ทานมื้อเที่ยงกันค่ะทุกคน วันนี้เพิ่งไปซื้อมาค่ะ วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยว ไม่ชอบกินเปรี้ยว น่ากินนะ มาค่ะ ทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะ จะชิมน้ำดูก่อน เพิ่งไปซื้อมาจากร้านเมื่อกี้นะเย็นเหมือนกันค่ะ เขามีแถมพริกมาให้ด้วยนะ มีแถมพริกมาให้อีกแต่ไม่เอาอ่ะเผ็ดเกิน น้ำส้มไม่ใส่เป็นคนไม่กิน น่ากินไหม วันนี้กินบะหมี่เหลือง วันนี้กินบะหมี่เหลืองค่ะ เร็วจัง เตี๋ยวไก่มะระอีกแล้วจ้า วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอีกแล้วค่ะ น่องไก่ ไม่รู้ โหระพา แล้วก็นี่เลยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แล้วจะใส่น้ำลงไปค่ะ มื้อเที่ยงค่ะทุกคน ทานข้าวหรือยังคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ40 บาท น้ำตาลใส่ทั้งซองเลย พริกป่นก็ใส่ทั้งซองเหมือนกัน พริกป่นแล้วก็ใส่ทั้งซอง ปีก บะหมี่เหลืองน่ากินไหม ใส่น้ำลงไปค่ะ40 บาท จะให้น้อง ก็จะใส่ผักลงไปก่อน ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน มื้อเที่ยงค่ะ แล้วเราค่อยจะใส่อันนี้ลงไป น่องเปรี้ยว ไม่ชอบกินเปรี้ยว บะหมี่วันนี้ทานบะหมี่เหลืองนะคะ วันนี้ทานบะหมี่เหลือง ไปค่ะ โหระพา แล้วก็นี่เลย น่ากินนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่น้ำตาลน้ำตาลนี่ใส่ทั้งซองเลยนะ น่ากินนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่น้ำตาลน้ำตาลนี่ใส่ทั้งซองเลยนะ น่ากินนะ มาค่ะ ทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำ จะชิมน้ำดูก่อน เพิ่งไปซื้อมาจากร้านเมื่อกี้นะ เย็นเลย น่ากินนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่น้ำตาลน้ำตาลนี่ใส่ทั้งซองเลยนะ น่องไก่ ไม่รู้ บะหมี่วันนี้ทานบะหมี่เหลืองนะคะ วันนี้ทานบะหมี่เหลือง เปรี้ยว ไม่ชอบกินเปรี้ยว ก็ใส่ผักลงไปค่ะ ผักลงไป ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แล้วจะใส่น้ำลงไปค่ะ มื้อเที่ยงค่ะทุกคน ทานข้าวหรือยังคะ น่องไก่ ไม่รู้ น่องไก่ ไม่รู้ แล้วก็จะใส่น้ำ น่ากินนะ มาค่ะ ทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำ ปีก น่ากินไหม วันนี้กินบะหมี่เหลือง วันนี้กินบะหมี่เหลืองค่ะ จะชิมน้ำดูก่อน เพิ่งไปซื้อมาจากร้านเมื่อกี้นะ เย็นเลย น่ากินไหม แบบ ผักเขา จะมีเครื่องปรุงมาให้ ใส่ผัก เดี๋ยวใส่ผักลงไปก่อน โหระพา แล้วก็นี่เลย เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำซุปใช่ไหมคะทุกคน เตี๋ยวไก่มะระอีกแล้วจ้า วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอีกแล้วค่ะ เหมือนกันค่ะ เขามีแถมพริกมาให้ด้วยนะ มีแถมพริกมาให้อีกแต่ไม่เอาอ่ะเผ็ดเกิน น้ำส้มไม่ใส่เป็นคนไม่กิน